สวัสดีค่ะธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก มาที่อำเภอแม่สอดอยากจะเรียกว่าอยากจะแนะนำถ้าอยู่ข้างนอกอากาศเริ่มจะต้นฤดูร้อนแล้วนะคะ เรามาที่ Mix Cafe เราจะมีความสุขสบายนะคะ แล้วก็สุขทันทีที่มาที่ Mix Cafe เนื่องจากข้างนอกอากาศร้อนอบอ้าวแต่มาที่นี่เย็นทั้งวันนะคะ ก็มาชิมกาแฟเรียกว่ากาแฟจากพื้นที่ของจังหวัดตากเรียกว่าพื้นที่จังหวัดตากเราเป็นพื้นที่ที่ปลูกกาแฟหลากหลายสายพันธุ์นะคะแล้วก็วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญมาทานกาแฟด้วยนะคะ มีท่านศึกษาธิการจังหวัดตาก แล้วก็ ท่าน นายอำเภอพบพระนะคะ วันนี้มาดูกาแฟจากพบพระลงมาจำหน่ายที่มิกซ์คาเฟ่และที่สำคัญเจ้าของร้านนะคะ แม่เลี้ยงตุ๋ยหรือว่าคุณพรทิพย์นะคะ คุณพรทิพย์สุวรรณก็เป็นผู้มาต้อนรับแล้วก็แนะนำกาแฟชาโกโก้อาหารอาหารจานด่วนนะคะ เรียกว่ามีพร้อมทุกอย่างมาที่นี่พร้อมเลยทั้งที่สำคัญ signature ก็คือเอ่อที่เป็นสุกี้แห้งนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่ง signature ก็คือกาแฟในพื้นที่ของจังหวัดตากทั่วทั้งจังหวัดเลย และในฤดูของผลไม้ก็ยังมีเสาวรสนะคะ ที่นี่จะมีเสาวรสปั่นอร่อย หรืออยากจะชิมเสาวรสเป็นลูกก็อร่อย ต้องมาที่มิกคาเฟ่ในอำเภอแม่สอดเป็นเส้นทางที่จะไปทางด้านอำเภอแม่ละมาดนะคะ เลยร้านช่อม่วงมานิดหนึ่งหาง่ายกด จี พี เอส มาขอแนะนำอีกร้านหนึ่งที่แวะมาชิมมาช็อปนะคะ เพราะช็อปเรายังมีขนมหลากหลายให้ชิมด้วยค่ะ